ในวันที่แสงแห่งธรรมจักรส่องใจ โอกาสพิเศษในวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้คือวันแห่งแสง แสงที่ไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ แต่เป็นแสงแห่งปัญญา ที่ครั้งหนึ่งเคยจุดขึ้นกลางใจของพระพุทธเจ้า และในวันที่ท่านแสดงธรรมจักรครั้งแรก แสงนี้ก็ได้ขยายออกไป เพื่อปลุกหัวใจมนุษย์ให้ระลึกได้ว่า แท้จริงแล้ว เราไม่เคยพรากจากธรรม วันอาสาฬหบูชา ไม่ใช่เพียงวันหนึ่งในปฏิทิน แต่มันคือสัญญาณจากจักรวาล ว่าถึงเวลาแล้ว ที่วิญญาณของเราจะตื่น ตื่นจากความหลง ตื่นจากความหลบซ่อน ตื่นจากการหลบซ่อน และยอมให้ความจริงได้เผยตัวผ่านใจ เสียงของจักรวาลในวันนี้ กระซิบเบาๆว่า เจ้าหลายคนเดินทางไกลจากจิตแท้ของตน วันนี้ถึงเวลาแล้วที่จะหันกลับ หันกลับไม่ใช่เพื่อละโลก แต่เพื่อเข้าใจโลกจากแสงภายใน ธรรมจักรในวันนี้ไม่ใช่เพียงคำสอนที่พระองค์เคยตรัสไว้ แต่คือล้อพลังแห่งการตื่นรู้ ที่ยังคงหมุนอยู่ทุกขณะ ในใจของทุกคนที่เงียบพอ พอจะฟังในใจของทุกคนที่กล้าพอ พอจะกลับบ้าน กลับมาบ้านของจิตวิญญาณ กลับมาเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่การสะสม แต่คือการปลดปล่อย ชีวิตไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการมองเห็นความจริงที่ว่า ไม่มีสิ่งใดเลยในโลกนี้เป็นของเรา และเพราะไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา เราจึงสามารถเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง วันอาสาฬหบูชาในปีนี้ จงให้มันเป็นวันแห่งการปลุกพลังภายใน ไม่ใช่แค่ไหว้พระหรือเวียนเทียน แต่คือการเวียนกลับมาหาแสงในหัวใจ จุดธูปให้กับตัวตนแท้จริง และก้าวเดินด้วยความเข้าใจใหม่ และเมื่อเธอฟังเสียงนี้จบ เธอจะระลึกได้ว่า เธอไม่ใช่แค่ผู้แสวงหา แต่เธอคือแสงที่ธรรมจักรกำลังตามหา และเมื่อแสงภายในเธอสว่างพอ เธอจะกลับเป็นผู้พาโลก กลับสู่บ้านแห่งความจริง สุขสันต์วันอาสาฬหบูชา ขอให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้กางปีกอยู่ในใจของเธอ และนำเธอกลับสู่ความสงบที่ไม่มีวันดับ